รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมากกระสัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะ รายการปักหมุด Travel วันนี้นะคะ แพทมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะอำเภออรัญประเทศค่ะ อย่างที่เห็นด้านหลังของแพทตอนนี้นะคะ ก็คือวัดเขาน้อยสีชมพูค่ะ รายการของเราวันนี้นะคะ จะพาไปปักหมุดกินกันค่ะ ที่ตลาดนัดตอนเช้าของเขาน้อยสีชมพูค่ะ ที่เรียกได้ว่านะคะ จะมีเพื่อนบ้านพี่น้องที่เป็นชาวกัมพูชานะคะนำของมาขายค่ะ โดยพี่น้องแถบนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มชาวญ้อหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดสระแก้วค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ แพทก็ยืนอยู่กับลุงผ่องค่ะ ปราชญ์ชาวบ้านของเราค่ะ สวัสดีค่ะลุงผ่องอืมเห็นจากเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คือชุดของเพื่อนบ้านปะคะ
เพื่อนบ้านแล้วก็ส่วนมากจะย้อใส่
อ่า ชาวญ้อใส
สาวย้อ
่
ย้อของน้ำใสจะใส่
อืมย้อคอนเขาใส่เขาใส่กันก็คือเป็นชุดพื้นถิ่นเลยอย่างนี้อ่ะ
อืม พื้นถิ่นเลย
อย่างที่เห็นข้างหลังของแพทค่ะ เป็นตลาดเมื่อกี้ไปแอบเดินมามองแล้ว มีของสมัยใหม่และของแบบว่าชาวบ้านหามา เดี๋ยวให้ลุงผ่องพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เริ่มต้นยามเช้ากับการปักหมุดท่องเที่ยวตลาดชุมชน ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วแห่งนี้นะครับ ตลาดบ้านคลองน้ำใสหมู่หนึ่งแห่งนี้นะครับ ก็จะมีแม่ค้าแม่ขายนะครับ ออกมาจัดร้านกันตั้งแต่ประมาณตีสี่นะครับ อาหารส่วนใหญ่เป็นอาหารพื้นถิ่นและของแปลกๆของป่า และพืชผลทางการเกษตรพื้นบ้าน ต้องบอกว่าได้ฟีลแบบชุมชนมากๆเลยครับ
ตลาดแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เกิดขึ้นจาก ท่านผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งคือนายพรหมาบัวคำศรีท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้าเมื่อก่อนเป็นหมู่ที่สิบห้าท่านก็คิดริเริ่มขึ้นมา
ค่ะ อืม
อยากจะให้ชุมชน ในอำเภออรัญประเทศโดยเฉพาะตำบลคลองน้ำใสนี่มีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันจะเป็นสินค้าอาหารการกินเป็นผักสวนครัวปลูกปลูกเองก็มี
อืม ค่ะ
นำมาขายเองก็มี
อื
เออฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างตลาดแห่งนี้
ม
โตขึ้นมาเพราะท่านกำนันพรหมาบัวคำศรีอดีตกำนันตำบลคลองน้ำใสตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้ว
ค่ะ เนี่ยเห็นร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่เป็นใครคะที่มานั่งขายของอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ จะเป็นย้อของน้ำใสอันดับแรก
ยอ ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นชุมชน ตำบลฟากห้วยเป็นย้อเหมือนกัน
อืม
แล้วก็พี่น้องชาวต่างประเทศ แต่คลองหาดก็ยังมาเยอะแยะตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในใน
อืม
ตำบลคลองน้ำใสแหละ
ใหญ่จริงๆค่ะคุณผู้ชม ส่วนใหญ่นี่ขายอะไรคะ
ก็จะเป็นอาหารการกินทุกอย่างเนี่ย
ทุกอย่าง
เออจะมีเนี่ยเออนี่มาส่วนมัน
มีทั้งของปัจจุบันของที่ชาวบ้านนำมาขาย
เออ ปัจจุบันนะนี่ เออสุมาซา
อ่า ตลาดแห่งเนี้ยเกิดมานานหรือยังคะลุง
สี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
โหนานมากเลยนะคะ
สี่สิบกว่าปี
อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่แนะนำนะคะลุงผ่องก็คือเป็นพี่น้องชาวย้อมาขายของนะคะ
จ้ะ ข้าวย้อเออ
อันนี้คืออะไรคะลุงผ่อง
อันนี้เป็นข้าวต้ม
ข้าวต้มหมูอืม
หมู อันนี้ข้าวต้มกล้วย
อันนี้อะไรคะแม่ กล้วยโบราณสูตรโบราณซะด้วยแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่มาไม่ทัน
ข้าวต้มข้าวต้มโบราณข้าวต้มกล้วย อืมอืม
ขนมอะไรนะคะ
ขนมแนบอืม
ขนมแนบ อ่าคุณผู้ชมคะ
อืม
ถ้าอยากมาลองทานนะคะ ต้องมาเช้ากว่านี้ค่ะ ก็คือตลาดแห่งนี้เขาจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ แล้วก็คือของที่เป็นไฮไลท์อ่ะก็ไม่ทันทานแล้วค่ะคุณผู้ชม แม่หนูขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะ เอาเลยค่ะ
<laughs> เนี่ยพี่น้องกัมพูชามาลอมบดีบางพระโอน
อ๋อสวัสดีค่ะ
เอ่อ
อันนี้ก็คือมาจับจ่ายใช้สอยเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านเข้ามา
ไม่เออเออเพื่อนบ้านกัมพูชาครับ
ลุงผ่องตรงหน้าเนี้ยน่าสนใจมากไม่เคยเห็นนี่คืออะไรคะ
ถ้าภาษา อ่าเรียกว่าอินูนแต่ในภาษาพื้นบ้านเราเรียกว่าอ่าเครือกระสาบเครือหมักกระสาบ
อืม
เวลามันดอก
แม่
ดอกมาจะเป็นดอกเหลืองๆหมากมาลูกเล็กๆขนาดนี้
ค่ะ
ต้มกินอร่อยแต่ทีนี้เขาเขาขุดมาจากฝั่งโน้นนะพี่น้องกัมพูชา
อื ม
อันนี้ของพี่น้องกัมพูชา
อ๋ออันนี้อันนี้แม่เพิ่งไปขุดมาเลยใช่ไหมคะ
จ้ะขุดมาเลย
อืม
อ่ะนี่ขุดมาเลย
เวลานำไปทำประกอบอาหารน่ะใช้ยังไงคะแม่
ไอ้
อ
ทั้งยือดทั้งหมากทั้งดอก
ม เวลาขายนี่คือขายทั้งหัวอย่างนี้เลย
ต้ม เออขาย
ขออีกทีหนึ่งค่ะ
คือ
ชื่อว่าอะไรนะคะ
หมักสาบจากกระสาบจะเครือมันจะใหญ่นะ
ค่ะ เนี่ยค่ะน่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมข้าวเม่าทำใหม่ๆเลยค่ะ อยู่ในหม้ออย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูซื้อถุงหนึ่งนะคะแม่อ่าตอนนี้ขอชิมคำหนึ่งค่ะแม่
<laughs>
อ่าอันนี้คือทานได้เลยใช่ไหมคะ
อะไรดิ
อ๋อ อืม หวานมากค่ะลุง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
อร่อย
เออภาษาญ้อว่าแซ่บบ่
ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ปักหมุดเที่ยวตลาดยามเช้ากันมาพอสมควรค่ะ แล้วก็ซื้อของกินกันมาแล้วนะคะลุงผ่องคะหลังจากนี้จะพาแพทไปที่ไหนคะ
หลังจากเราชมตลาดนัดตรงนี้แล้วจะพาไปขึ้นบนปราสาทเขาน้อยสีชมพูไป
อืม
เล่าประวัติความเป็นมาของเขาน้อยสีชมพูที่ซักเอาไว้หลังจากนั้นเราก็จะลงมาที่วัด
ค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดที่สองแล้วนะคะคุณผู้ชมลุงผ่องคะตรงนี้ก็คือทางขึ้นที่เราจะขึ้นไปที่
ปราสาท
ปราสาทเขาน้อยสีชมพูเราขึ้นไปเพื่ออะไรคะ
ครับ ก่อน เพื่อไปกราบนมัสการขอพรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเราร่มเย็นเป็นสุข
อืมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักแล้วใช่ไหมคะลุงผ่อง
จ้ะจุดที่สอง
ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ปราสาทเขาน้อยสีชมพูนะคะค่ะ
ปราสาท เราก็มาไหว้เจ้าพ่อเขาน้อยสีชมพูหรือว่า เจ้าพ่อองค์ดำครับ
อ่ามากราบไหว้ก่อนเพื่อสักการะ
กราบไหว้ก่อนขอพรเพื่อสักการะทีนี้ท่านใดที่ไม่สะดวกเดินขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพออกกำลังกายก็จะมีทางขึ้นไปนี้
ออกกำลังกายอ่ะ อ่าขับรถขึ้นมาได้หรือว่าจะเดินขึ้นมาได้เหมือนที่แพทกับลุงผ่องเดินมาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันก่อนดีกว่าค่ะไปเลยค่ะลุงผ่อง
รถขึ้นมา ขับรถขึ้นมาได้ ใช่เออ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ปราสาทเขาน้อยสีชมพูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะลุงผ่อง ลุงผ่องช่วยเล่าถึงประวัตินิดนึงค่ะ
ประวัติเขาน้อยสีชมพูคือเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพี่น้องชาวตำบลคลองน้ำใสโดยเฉพาะ
ค่ะ
ชาวอำเภออรัญประเทศนะครับเพราะว่าห่างจากตัวเมืองประมาณสิบสองกิโลนะครับ
อืม
ในสถานที่นี้เป็นที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดสระแก้วแล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วด้วย
ลุงผ่องคะขอทราบนิดนึงค่ะทำไมที่นี่ถึงมีชื่อเรียกว่าปราสาทเขาน้อยสีชมพูคะ
ตรงนี้ปราสาทเขาน้อยสีชมพูเขาน้อยก็คือเขาน้อยนะแต่สีคือมีพระภิกษุสงฆ์มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ซื่อสีแล้วก็ท่านสร้างบันไดขึ้นมาตรงนี้ซื่อสี
ค่ะ อืม
ตอนนั้นสำนักงานพุทธศาสนาได้มีหนังสือให้ทางวัดเนี่ยส่ง แต่งตั้งชื่อวัดไปท่านก็ส่ง วัดเขาน้อยคือเขาน้อยสีคือสีท่าน
อืม
ชมพูเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งตอนนี้ ต้นไม้นี่มันหายมันล้มหายแต่ไปหมดแล้ว
อ๋อ
คือเป็นเรียกว่าไม้ทองไม้ทองสมัย
ค่ะ
พวกผมเป็นเด็กๆอยู่ มองมาจากทุ่งนานี้จะมีสีเหลืองอมชมพู
อืม
เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากและประกอบไปด้วยกับตัวปราสาท เป็นสีชมพูอมชมพูก็เลยสอดคล้องตัวนี้เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแล้วก็ตัวปราสาทเป็นสีชมพู
อืม
ฉะนั้นถึงบอกว่า วัด เขาน้อย สีชมพูอันที่มาที่ไปอันนี้ของเขาน้อยสีชมพู
อืม นี่ก็เลยเป็นชื่อเรียก
เป็นชื่อเรื่อง
วัดเขาน้อยสีชมพู แล้วก็ปราสาทเขาน้อยสีชมพูเดี๋ยวลุงผ่องพาแพทไปกราบสักการะเลยดีกว่าค่ะ
ปราสาทเขาน้อยสีชมพู ขอบคุณมาก
คุณผู้ชมครับหลังจากเดินชมได้สักพักหนึ่ง ปราสาทเขาน้อยสีชมพูเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู เพราะมีองค์ปรางถึงสามหลังด้วยกัน คือปางทิศเหนือ ปางทิศกลาง และปางทิศใต้ แต่ในปัจจุบันครับ ก็ได้เหลือเพียงแค่ปางองค์กลาง ที่ค่อนข้างจะมีสภาพสมบูรณ์ ส่วนปรางทิศเหนือและทิศใต้จะเหลือเพียงฐานเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่เก่าแก่และยังสมบูรณ์อยู่มากของจังหวัดสระแก้วเลยนะครับ งานนี้ใครที่ชอบเที่ยวแนวประวัติศาสตร์ย้อนรอย งานนี้ใครที่ชอบเที่ยวแนวแนวประวัติศาสตร์ย้อนอดีตต้องห้ามพลาดมาชมกันเลยนะครับ แล้วจะรู้ว่าสระแก้วมีที่เที่ยวดีๆเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่ไปกราบไหว้นะคะ แล้วก็เดินชมนะคะ ก็คือรู้สึกเหมือนได้รับพรเลยนะคะ แล้วก็สวยงามเลยค่ะคุณลุงผ่อง วันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณลุงผ่องมากๆเลยนะคะ ที่พาเที่ยวตลาดเช้า แล้วก็มาให้ความรู้ที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ขอบคุณลุงผ่องมากค่ะ
มากครับ
เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ คุณผู้ชมเราจะไปที่สถานที่ค่ะ รวบรวมอ่าสิ่งเก่าๆของที่นี่ไว้นะคะ ที่หอวัฒนธรรมไทยญ้อค่ะ ตอนนี้นะคะแพทก็อยู่กับนายกอบตคลองน้ำใสนายกศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะนายก
สวัสดีครับ
ค่ะ พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหอวัฒนธรรมไทยญ้อคลองน้ำใส ช่วยเล่านิดนึงค่ะนายกว่าตรงนี้รวบรวมอะไรไว้บ้างคะ
ครับอ่าคือตำบลคลองใสมีหออ่าวัฒนธรรม อ่าคลองน้ำใสอยู่ที่โรงเรียนอปปคลองน้ำใสครับอ่าจะมี
ค่ะ
อ่าของเก่าของแก่ หลายๆอย่างที่ชุมชนไทยย้ออ่า
ค่ะ นำมารวบรวมไว้ที่นี่
นำใช้อยู่แล้วก็มารวบรวมไว้ที่นี่ครับ
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ อันนี้เหมือนจะเป็น
อันนี้ครกฮะ
อ่าครกโบราณ
ครกซึ่งมี ครกโบราณที่มีสากครับ
มีสากตามลงไป
ครับอันนี้สีข้าวฮะ
อ่าอันนี้ อ่ะชายบดข้าวของสมัยก่อน
สีข้าวสมัยก่อนจะใช้ตรงนี้เป็นสีข้าวนะฮะ
ก็คือเอามาเก็บรักษาไว้ที่นี่นะคะ
ครับเอามาเก็บไว้ให้ลูกหลานได้
เพื่อที่ว่า เด็กรุ่นหลังๆจะได้รู้จักว่าคืออะไรกันบ้าง
ครับ
อ่าอันนี้ถังอันนี้จะเคยเห็น
อันนี้คือ ถังครับ
อ่า ตามร้านค้าเคยเห็นบ้าง
<laughs> ครับ
ค่ะ ก็คืออันนี้การจับสัตว์หาปลานี่จับปลาสมัยโบราณเลย
อันนี้ไอ้ซื้อไก่ฮะ
อ่า
หาปลา
อันนี้ก็คือจะเป็น
สัตว์หาปลาไก่
อะไรอะไรนะคะนายกอันนี้ก็คือ
อันนี้เตา
อ่า ของสมัยโบราณเขาทำกันอย่างนี้ใส่ฟืนเข้าไป
ครับจะปั้นเอง ใส่ฟืนเข้าไป
ค่ะ อ่า ปิ่นโตอันนี้ยังเคยเห็นอยู่บ้าง
ครับเป็นโต
แพทโตมาแพทยังเห็นอยู่สิ่งนี้
ครับ
อืม ก็คือเป็น อ่า จำลองเป็นเหมือนวิถีชุมชนของคนที่นี่ไว้
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยว
คือจำลองไว้ให้ลูกหลานได้ชมกัน
ได้ ข้างหน้านี่คืออะไรคะนายก
อันนี้คือเลื่อยฮะ
เลื่อย
เลื่อยสองคนจะเลื่อยไม้ใหญ่ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะคนละฝั่งซ้ายขวา
ครับ ครับ
เรียกว่าอะไรคะ
ไม้ใหญ่
เห็นเขียนไว้ว่ามีภาษาไทยย้อเขียนไว้ด้วย
เขาเรียกเลื่อยเลื่อยฟืนเลื่อยเฟืองครับ
อื ม พื้นที่ตรงนี้ค่ะนายกนักเรียนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของนักเรียนโรงเรียนอพปนี้ก็ อยากจะให้ระดับอนุบาลเนาะได้
ค่ะ
ได้ได้เข้ามามาชมก่อนนะฮะแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะว่าปู่ย่าตายายเราที่เป็นมาเป็นมาอย่างไรแล้วมีของใช้อะไร
อืม อืม
ครับแล้วก็มีอะไรบ้างอยากจะให้ศึก่ษาแล้วก็จะรุ่นมหนึ่งมสองมสามซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสณที่นี้แห่งเดียวในตำบลคลองน้ำใสนี้ก็
ใช อืม
อยากจะให้เรียนรู้ไปพร้อมกัน
อืม
แล้วก็
อันนี้เป็นชุดโบราณของเขาใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เป็นชุดโบราณของชุมชนชาวไทญ้อของคลองน้ำใสจริงๆครับแต่งตัวแบบนี้ครับ
อืมว่าแต่ก่อนเขาแต่งตัวกันแบบนี้ สุดท้ายนี้ค่ะ ให้นายกได้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ของเรามีอะไรบ้างค่ะ
ครับ ผมเองนั้นซึ่งเป็นตัวแทนของ ตำบลคลองน้ำใสก็อยากจะฝากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งศึกษานะฮะของชุมชนไทญ้อจริงๆนะฮะซึ่งตำบลคลองน้ำใสนั้นก็ แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัฒนธรรมจริงๆนะก็น่าจะเป็นปราสาทเขาน้อยนะฮะซึ่ง พี่น้องจะได้เห็นในภาพนะฮะแล้วก็ส่วนณ แห่งนี้ก็เป็นหอวัฒนธรรมไทญ้อซึ่งอยู่โรงเรียนอปปคลองน้ำใสณตำบลคลองน้ำใสแห่งนี้จะมีหลากหลายฮะพิพิธภัณฑ์เหมือนเหมือนพิพิธภัณฑ์นะที่เห็น ปู่ย่าตายายเราได้ ได้เคยความเป็นอยู่มาเนาะได้เป็นอยู่มานะฮะก็มีนี่ไอ้สะพายก็มีนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าณแหล่งนี้แม้แต่การทอผ้าก็ยังมีนะฮะมีอยู่ทุกวันนี้จริงๆนะฮะอยากจะให้มาจับจ่ายใช้สอยได้เช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีตลาดวันอาทิตย์อีกครับซึ่งเป็นตลาดเช้านะฮะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงแปดโมงของทุกวันอาทิตย์นะฮะพี่น้องต้องการอยากจะซื้ออาหารกินซื้อจับจ่ายใช้สอยก็ยินดีมาชมฮะราคาเป็นกันเองครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าตำบลคลองใสนั้นจะไม่เอาเปรียบฮะถ้าเอาเปรียบแล้วยินดีนะฮะนายกคนนี้ยินดีอยากจะ เป็นกันเองมากกว่าครับ
ค่ะก็พื้นที่แห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าหากมาเที่ยวครบทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งตลาดนัดตอนเช้า มีวัดเขาน้อยสีชมพู และยังมีหอวัฒนธรรมให้เราได้เรียนรู้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนายกมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้เข้ามาส่งเสริมกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดสระแก้ว โดยหนึ่งในกิจกรรมที่เป็นด้านซอฟต์พาวเวอร์ก็คือด้านห้าชาติพันธุ์ และตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญประเทศ เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชนที่อยู่ในห้าชาติพันธุ์คือชาวชาติพันธุ์ญ้อที่อพยพมานะครับ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณตำบลคลองน้ำใส นะครับ ในพื้นที่นี้นะครับ กลุ่ม ชาวบ้านนะครับได้มีการ ทำตลาดนัดนะครับในเรื่องตลาดนัดยามเช้านะครับ โดยมีทางหน่วยงานอปทนะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับ โดยตลาดนัดยามเช้าที่ ได้จัดขึ้นนะครับจะมีการจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะครับ ในการจัดตลาดนัดยามเช้าเนี่ยตลาดนัดจะเริ่มตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้านะครับแต่ว่าต้องรีบมานะครับเพราะว่าประมาณสักประมาณสองโมงถึงสามโมงเนี่ยนะครับพวกอาหารการกินบางอย่างที่เป็นอาหาร พื้นเมืองนะครับอย่างเช่นแกงหน่อหวายหรือแกงยอดหวายนะครับขนมแนบเนี่ยอาจจะหมดซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบมานะครับแต่ว่าอาจจะมีอาหารอย่างอื่นหรือว่ามีของกินของใช้นะครับที่ชาวบ้านนะครับนำมาขายในพื้นที่ตลาดนัดยามเช้าตอนวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นทุกวันอาทิตย์เนี่ยนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้มหาวิทยาลัยก็ได้เข้ามาเห็นศักยภาพแล้วก็มีการสนับสนุนส่งเสริมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะครับแล้วก็นอกเหนือจากการมา ช้อปปิ้งนะครับตอนเช้ามาเดินตลาดตอนเช้าได้บรรยากาศนะครับเราก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังเห็นศักยภาพอีกส่วนหนึ่งคือสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่าปราสาทเขาน้อยสีชมพูนะครับซึ่งเป็นปราสาท บายนเป็นปราสาทเก่าแก่นะครับที่ เป็นศิลปะทางเขมรนะครับผมซึ่งปราสาทนี้นะครับมีอายุ มาหลายร้อยปีแล้วนะครับทางมหาวิทยาลัย คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาชิมมาช็อปมามูนะครับโดยการขึ้นไปเยี่ยมชมปราสาทนะครับท่านจะได้ไปไหว้พระนะครับไหว้ ขอขอพรนะครับใครก็ตามแต่ที่มาถึง อรัญประเทศนะครับมาถึงตำบลคลองน้ำใสแล้วก็แนะนำให้ขึ้นไปบนปราสาทเขาน้อยสีชมพูเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ไปไหว้พระขอพรนะครับบนปราสาทเขาน้อยสีชมพูนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้เข้ามาส่งเสริมนะครับ